เพชรพารวยสวัสดีซี่สุผู้สุคนครับผม เป็นจังไดพี่น้องเมื่อคืนนี่โชคหมานกันมาเนาะ ลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่ วันพุธที่28ส่วน6ตัวนี่มันเลขมันออก17 6118ส่วน3ตัวบนมันก็ออก118 2ตัวล่างก็ออก61เป็นไงพี่น้องเฮาโชคหมานกันมาเนาะ มื้อนี้พ่อเพชรก็สิมาให้ กันต่อเนาะพี่น้องเนาะของลาวพัฒนาของมืออื่น วันที่1มันตรงกันกับรัฐบาลไทย รัฐบาลไทยก็ออก4 โมงลาวพัฒนาก็ออก2 ทุ่มครึ่งเนาะพี่น้องมืออื่นนี่ก็เตรียมทลับ2ต่อ2เบิดเลยพี่น้อง ของแอดนี่เขามาติดต่อกัน3 งวดแล้วได้อพี่น้องเด้อ เขามาติดต่อกัน3 งวดแล้วเป็นตัวกลับตลอดกับฟังเบิ่งในคลิปก็ได้ ว่าแอดให้กลับทุกงวด6คู่บนล่างไปกลับนี่ให้กลับทุกงวดเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนเลขวิ่งกับเขาตัวเน้นทุกงวดพี่น้อง เลขวิ่งรูดนี่เขาตัวเด่นทุกงวด8กับ9เด่นที่8เนี่ยไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้เด้อพี่น้องเด้อ แอด6คู่บนล่างไปกลับนี่ ก็ถือว่าเขา8118ได้อพี่น้องเด้อ เขา118ส่วนหลักเก้าก็บ่เขา ส่วนตัวกันนี่ก็82กับ88เนาะพี่น้องเนาะ เข่าได้พี่น้องเข่า โอ้ปิวนี้แล้วมันล่ม เอามาตามกันต่อ วันที่1 มีนาได้บาทพี่น้อง งวดแรก ของเดือนมีนา งวดแรกได้พี่น้องลาวพัฒนาเนี่ยเป็นงวดแรก ของเดือนมีนา ลาวพัฒนา บนล่างวิ่งรูด 0บนล่างวิ่งรูด0กับ1ส่วนจับคู่ 05 06 02 15 16เมื่อคืนมันออก61เนาะพี่น้อง เอา ถ้าพอมักกับ ตัดออกพี่น้องแต่มันก็มาได้ที่พี่น้อง คือยัง72ก็ยังมา2มือติด37เอ้ย38ก็ยังมา2มือติดได้ อันใดก็เป็นไปได้เด้อพี่น้องเด้อ ออก61แล้วอาจจะมา16 03ส่วนตัวกันนะพี่น้องส่วนตัวกัน นี่ก็คือ04แล้วก็08อันนี้ตัวกันนะพี่น้องนะ ตัวกันให้2คู่ ส่วนเลขวิ่งนี่ ให้เน้นที่0ตัวเน้นตัวเด่นคือ0นะพี่น้องนะ ส่วนตัวเน้นจับคู่50เน้นให้ที่50เน้นติด0นะพี่น้องได้ตัวกันตัวร่องกับพิจารณาเบิ่ง ส่วนเน้นติด0เอาแคปหน้าจอนะครับเด้อ วันที่1มีนา2567งวดแรกของเดือนมีนาได้อพี่น้องได้อลาวพัฒนาเพชรพารวย บนล่างวิ่งรูด0กับ1เน้นที่0ส่วนจับคู่ก็มี05 06 02 15 16 03อันนี้ตกกันได้พี่น้องตกกันนี่ก็มี04กับ08กันไว้ได้พี่น้องนะ บังไว้เล็กจักเล็กจักหน่อย เอามักหลัก0หรือมักหลัก1กับพิจารณาเบิ่งพี่น้อง บ่มักกับผ่านได้นะพี่น้องนะตัวเลขเป็นแค่แนวทาง ก็เข้ามาแล้ว3งวดติดๆแล้ว ว่างวดที่4มาเบิ่งไปนำกันว่ามันสิเดินต่อบ่ อันนี้ก็บ่ได้รับประกันว่าขีด100%บ่ได้รับประกันได้พี่น้องนะ เพราะว่า แนวทางตัวเลขลาวพัฒนาเนี่ยมันก็เป็นไปได้หมดออกมาได้หมด เลขเป่าเลขเบิ้ล เอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผม มักกระจัดคัดกระพานตัวเลขเป็นแค่แนวทางมันๆแห้งๆปังๆกัน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพชรพารวยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม